ให้เชื่อนะครับ ไม่ได้ให้เชื่อนะครับ เพียงแต่มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันว่า ผมเข้าใจว่าอย่างเนี้ย แล้วเก้าปีเอาตีสักยี่สิบตัวเลขคิดง่ายๆยี่สิบปีกี่เดือนครับ กี่เดือนครับ ร้อยหกสิบห้าเท่าไหร่ครับ เจ็ดพันสองร้อย ใช้ชีวิตเจ็ดพันสองร้อย ยังเหลืออีกเท่าไหร่ครับ ยีนเหลือเท่าไหร่ครับ ไม่รู้ รู้ไหม ทำไมไม่รู้อะครับ หมื่นกว่าวัน แต่ละวันคุณจะใช้มีความหมายได้ยังไง ในหมื่นกว่าวันที่เหลืออยู่ อยู่ได้สิบสองถึงสิบสี่ปีนะครับ หนูอยู่ได้สองถึงสามปีนะครับ แต่ที่อายุมันสั้นกว่านั้น เพราะว่ามันใช้ชีวิต ไม่มีความหมาย นะครับ เที่ยวไปกัดคนอื่น เที่ยวไปทำอะไรได้อายุมันจะสั้นลง หนูมันเที่ยวไปกินอะไรที่มันเป็นพิษมันมันอายุมันสั้น มากกว่าเจ็ดสิบมีไหมครับ ยกมือครับ ยิ่งต้องทำให้ทุกวันมีความหมาย นะครับ ไม่อย่างนั้นปุ๊บ คุณจะไปไม่ถึงเป้าไหมครับ <laughs> จะสักเท่าไหร่ดีครับ
ประมาณสักห้าสิบก็ตายแล้วครับ
ห้าสิบก็ตายแล้วนะครับ โอเคครับ ไม่เป็นไรใช่ปะโอเคครับปั๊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 บโอเค ไม่ผิดครับ ไม่ถือ แต่เพียงแต่บอกว่าถ้าหน้าถ้าคุณไม่รักษาสุขภาพ คุณก็จะอยู่ไม่ถึงห้าสิบปีตามเป้าหมายน้อยๆของคุณ นะครับ ถ้าไม่รักษาสุขภาพ น่าเสียดายครับ ถ้า เนาะ อธิบายเข้าใจที่ ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่มีธรรมะวันวันหนึ่งคุณจะเดือดร้อนตรงไหนยังไง ไข่มุกว่าไงครับ ถ้าเธออยู่กับคนไม่มีธรรมะเธอเดือดร้อนเดือดร้อนตรงไหน ไม่เกี่ยวเลย
เกิดมาทำไม แต่ว่าเมื่อได้เกิดมาแล้วอะค่ะ ก็คงจะต้องทำอะไรให้มันเป็นประโยชน์มากกว่า ที่เป็นอยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณไม่ต้องรู้ว่าชีวิตมีความหมายว่ายังไง ขอให้ใช้ชีวิตทุกคนเลยครับ ทำด้วยความเต็มใจนะครับ อ่า อย่าคิดอกุศลนะครับ อ่า ครับ ไปครับ ไปลงไปนะครับ ไม่ใช่เฉพาะแรงของนิ้วโป้งอย่างเดียวนะครับ ระบายความรู้สึกลงไปกับเพื่อน เบาๆครับ เบาๆครับ นวดซ้าย นวดขวานะครับ ค่อยๆนะ เราคิดว่าเราเมื่อยแบบเนี้ย ตรงนั้นรู้สึกว่ามันมันถี่มากเลยอ่ะ มัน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 ขยับขยับให้เอานะครับ แล้วก็ค่อยๆเน้นให้เขาหายเมื่อย ให้เขามีความรู้สึกดีขึ้น ทำอย่างไรให้เพื่อนมีความรู้สึกดีขึ้น
อ๋ออีห่ามึงวินน้อยดอก เอาก็สวย
ใจอยู่ที่ไหนครับ จิตอยู่อยู่อยู่ที่เรา อยู่ที่ปลายนิ้วเรา นะครับ อย่าไปคิดถึงคนอื่น อ่า มันคิดครับ ยกมือว่าขอบคุณครับ อ่า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะพักเบรกกันนะครับ
ของหนูก็จะ ดูแบบไม่กินน้ำอัดลมไม่กิน อะไรที่หวานๆมากๆกินเค้กกินอะไรจะไม่ไม่
อาหารที่มันไม่มีประโยชน์ใช่ไหมคะตาลูก
เอ่อสำหรับตาล ถ้าถามเอา
รับฟังกันอย่าง จากใจ นะที่จะฟัง เพราะกิจกรรมนี้เลิกจากกิจกรรมเพื่อออก แล้วก็ลอง รำลึกถึงเรื่องที่มันผ่านมาในอดีตที่ครูจะพูดต่อไปนี้ มีบ้างไหม ที่ในอดีต เราเคยทำดีอะไรที่ตัวเองประทับใจมากที่สุด
จะเป็นแวนก็ไม่รู้แหละ จะแวนซ้ายแวนขวา
เป็นเรื่องในในอดีตที่ที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ มีบ้างไหมที่คิดว่า ในอดีตที่ผ่านมาเราเอง เคยทำประโยชน์อะไรให้กับ ใครบ้าง ลองนึกทบทวนว่า ประเด็นที่เราเคยทำประโยชน์อะไรกับใครไว้บ้าง และเคยมีบ้างไหมว่า เคยเข้าใจผิดใครในเรื่องอะไรบ้าง หรือ
ในในในระดับหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง มีน้อยนักที่แบบที่ที่ที่ไม่ค่อยเห็นในในวัยบีมอย่างเงี้ยที่ที่จะทำอะไรประมาณนี้อย่างเงี้ย
ด้วยนะคะ ก็ <coughs> จากจุดเริ่มต้นก็คล้ายๆกันเหมือนกันค่ะ แต่จุดเริ่มต้นของหนูนั้นมาจาก เอ่อเกี่ยวกับแรงหนูสำหรับหนูเป็นแรงผลักดันนะคะ ก็คือจุดเริ่มต้นของหนูมาจากครอบครัวหนูเป็นครอบครัวที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบมาเลย เป็นครอบครัวที่พ่อแม่หย่าร้างกัน ทุกคนจะชอบบอกว่า อีเด็กคนนี้น่ะ เรียนหนังสือคงไม่ได้หรอกสักพักคงแต่งงานเอาสามีเรียบร้อยแน่ๆหนูถูกดูถูกอย่างนี้ตั้งแต่หนูห้าขวบ ห้าขวบ หนูพยายามที่จะ เรียนหนังสือให้ได้ที่หนึ่ง พยายามที่จะเก่งกว่าเพื่อน อะไรงานอะไรที่มีในโรงเรียนทุกอย่าง อีนี่วิ่งใส่ตลอด บางทีเคยไปแข่งสองสามงานวันเดียวกันก็มี เพื่อที่จะอยากพิสูจน์ให้เห็นว่า ไม่ว่าฉันจะเกิดในที่ที่แห่งไหน แต่ว่าฉัน ได้เรียนมัธยม มัธยมต้นก็ยังธรรมดาก็ยังเหมือนเป็นเด็กทั่วไป แต่ก็ทำกิจกรรมที่เพื่อส่วนรวมให้ชื่อเสียงลง
แตกไปเลี้ยงเซลล์ได้ดีมีประสิทธิภาพเต็มที่เดี๋ยวเราหายใจสั้นๆนะคะหนูคอยสังเกตลมหายใจเรานะคะค่ะพยายามนะคะอย่าให้สี่ปีหนูเนี่ยอาจารย์เห็นนะพี่ๆหนูนะโอ้ตอนเข้ามานี่ตัวเล็กๆนะพอกว่าจะจบต้องระวังนะคะอ่าต่อไปนะคะเป็นอ่าเรา
น้าไปทำงานทำของหล่นอยู่แถวข้างถนนเราก็ไปเก็บช่วยก็โอเคได้
ค่ะค่ะโอเคอ่าแบ็คแบ็คกี้มีมีอีกไหม
นะครับ
มีอีกไหมมี
เอาคนอื่นก่อนเลย
โอเคอ่ามุกกี้
ก็คือเคยไปช่วยคนที่แบบเร่ร่อนนะคะ คือไปซื้อตอนนั้นออกไปซื้อกับข้าวกับแม่แล้วคือข้าวแล้วเหมือนว่าก็มีคนมาช่วยแบบว่าเอาข้าวมาให้แบบเนี้ยเออแล้วเหมือนว่าแม่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเอามาหาผ้าห่มหรือว่าหาเสื้อกันหนาวที่แบบไม่ได้ใช้อ่ะเอามาให้เขาอะไรเงี้ยก็กลับไปเอามาให้ค่ะ
ที่อะไรนะสรพงษ์นะครับ
<laughs>
เชิญครับสวัสดีครับ
ชื่อคุกกี้นะคะ รถแล้วพี่เขาก็ขับไปพอถึงหน้าหอ แล้วแบบเพื่อนแบบอาการขึ้นนะคะก็เลย
การกำเริบอาการขึ้น
อาการขึ้นอาการกำเริบค่ะหนูก็เลยเออแล้วก็มียามยามผู้หญิงค่ะที่อยู่ก็บอกเออเอาน้องไปส่งโรงพยาบาลอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบพี่คะเดี๋ยวหนูแบบไปดูไปดูช่วยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไปช่วยแล้วก็หนูเรียกเพื่อนอีกคนนึงที่กำลังจะไปกินงานวันเกิดเพื่อนนะคะวันนั้นมีงานวันเกิดเพื่อนเพื่อนที่หอด้วยก็เลยแกแกมาช่วยหน่อยอะไรอย่างงี้ก็เลยเรียกเพื่อนขึ้นไปแล้วก็พาเพื่อนคนนี้ไปส่งโรงพยาบาลแล้วระหว่างทางแบบเพื่อนก็แบบหายใจไม่ออกอะไรอย่างงี้หนูก็รู้เอ้ยทำยังไงดีอะไรอย่างงี้ ก็เลยแบบเออมี
เขาเคยเจอเคสแบบเนี้ยเวลาไปหาหมออะพยาพยาบาลเขาแนะนำให้ว่าให้เราโทรตามรถพยาบาลมาหา ดีกว่าที่เราจะไปส่งเพื่อนที่โรงพยาบาล
แต่แบบมันไม่ทันนะคะก็มันมีรถอยู่มันเป็นรถเก๋งอะของพี่รหัสของเพื่อนอะเป็นเพื่อนหอเดียวกันแต่แต่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่แบบเออมาเจอแล้วก็เออคณะเดียวกันก็เลยพาไปโรงพยาบาลแล้วแบบเอายาดมให้ดมแล้วก็แบบนวดอะไรอย่างนี้ก็หายใจไม่ออกหายใจไม่ออกไม่ต้องพี่ดิถุงก็ไม่มีอะไรอย่างนี้แบบคนหายใจไม่ออกมันต้องใช้ไอ้ แต่หนูไม่มีแล้วก็แบบพยายามเรียกสติเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งหลับนะอะไรอย่างนี้หนูก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงพอไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บทีนี้วันนั้นฝนตกหนักน้ำท่วมทางขึ้นโรงพยาบาลศรีนครินทร์ก็เลยต้องแบบไปจอดอีกที่หนึ่งแล้วก็แบบหามขึ้นไป
แม่แบบไม่เคยบอกรักแม่อะไรอย่างนี้แล้วมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่แม่หนูเข้าโรงพยาบาลแบบเกิดอุบัติเหตุที่มีแต่ว่าชีวิตเราจากนั้นนะคะร้องไห้เลยค่ะแล้วหนูก็แบบพูดกับแม่ว่าแม่แล้วถ้าแม่เป็นอะไรขึ้นมาแบบหนูจะอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้หนูว่าแบบถ้าหนูไม่บอกรักแม่ตอนนี้แล้วหนูจะบอกตอนไหนอะไรอย่างนี้พอแบบวันนั้นมันก็ทำให้หนูคิดได้ว่าแบบเออหนูต้องบอกรักแม่หนูต้องทำให้แม่ทุกอย่างแบบเออที่แม่
แบบรำคาญจะยุ่งอะไรนักหนา จนแบบ วันหนึ่งเพื่อนก็เลยบอกว่าเออ ก็จากบ้านมามาอยู่กันแบบนี้ถ้าไม่ดูแลกันแล้วใครจะดูแล
หนีจากบ้าน ก็หนีออกโรงเรียนประจำทุกเกือบเกือบทุกวันครับแล้วก็ มีอยู่วันหนึ่งพอดีมี เพื่อนผมไม่ผมจะหนีออกจากบ้านเหมือนกัน แล้วทีนี้ ผมไม่รู้จะไปไหนผมก็จะไปต่างจังหวัดผมก็เลย รับเขามานอนอยู่บ้านตอนกลางคืนแล้วทีนี้ แม่เขามาตามแล้วเขาเข้าใจผิดว่าเราไปมีอะไรกับเพื่อน
อืม
ครับ
แล้วเป็นไงผล
แล้วก็แม่เขาก็ไปแจ้ง ไล่ตีคนนี้ ไม่ได้ทำอะไรมาครับแต่ว่าแม่
อืม
ก็ยังคบครับเพราะว่าเขาก็มีปัญหากับแม่มาครับ
อืม
เขาก็ชอบมีปัญหากับแม่แม่เขาก็ชอบแบบวีนอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
อยู่ดีๆก็ขึ้นอะไรประมาณนี้
อืม
ก็เลยคอยช่วย
อืมคอยช่วยเหลืออยู่ ก็ยังคบกันอยู่แล้วเพื่อนเขาเรียนที่ไหนตอนนี้
ยังอยู่
ไม่เกียรติหนองคาย
ไม่ครับเออยังเรียนอยู่โรงเรียนอยู่ครับ
อันนี้ยังเรียนอยู่ที่เรียนอยู่ เอ้าไม่ได้เป็นเพื่อนหรือเป็นรุ่นน้อง
เขาออกครับเขาออกไปปีนึง
อ๋อเขายังไม่จบ
สังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อม อาจจะไม่ได้ครบทุกคน มีใครที่อยากจะเล่าสู่กันฟังไหมคะ อาจารย์ยกตัวอย่างอย่าง
ฉุกเฉิน
อ่าอ่า
วันแรกโอ้โหมาแบบคือเรา ได้ช่วยเหลือถึงมันจะเป็นแค่เล็กๆน้อยๆแต่อย่างน้อยเราได้ช่วยค่ะเช่นถ้าเกิดว่าเป็นยาด่วนเขาก็ต้องให้เราวิ่งไปเอา
อืม
เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือชีวิตอะเราเหมือนเราเราเป็นพยาบาลคนหนึ่งอะแค่ช้าแค่นิดเดียวเหมือน
อืม
จิตวิญญาณมันมาเราต้องวิ่งวิ่งวิ่งเราเหมือนกับบางครั้ง
อืม นี่คือ วินาทีชีวิต
เราเห็นอย่างเช่น
เราวิ่งเลยไหมเราวิ่งไปเอายา
วิ่งค่ะวิ่งวิ่งมันต้องวิ่งเอามาให้พี่หมออย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วเหมือนกับบางครั้งอะเราเห็น
เขาปั๊ม
คือเหตุการณ์ที่หนูค่ะคือปั๊มแล้วไม่ทัน
อืม
เอออย่าไปเสียใจนะเราไม่ได้แค่อย่างน้อยอะเราสัมผัสเขาเราอยู่ข้างเขาอย่างเงี้ยค่ะมันคือการเอื้ออาทรอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อืมคนอื่นนะคะ
รู้สึกว่าเออเรามีความสุขมัน แบบเราก็ได้ช่วยชีวิตหนึ่งชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ ก็มันก็สนุกดีแล้วก็มีความสุขด้วยคือเอาน้ำเอาอะไรเข้าไปเอากระสอบทรายช่วยขนกระสอบทรายใช่
แล้วปัจจัยสี่ไปให้
ไปกั้นน้ำ
ใช่ไหม
ไปถือศีล
บทเหมือนบทชีพราหมณ์อย่างนั้นน่ะเหรอ
ไป เออ
ปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรมใช่ค่ะห้าวันอะไรอย่างนี้
อืม
ไปตั้งแต่มหนึ่งเลยค่ะ
อืม
ยันมาถึงเนี่ยแล้วก็ตอนนั้นแบบว่าอาสาทำหมดเลยค่ะ หมดเลยแบบว่าไม่มีหน้าที่ประจำหนูก็ไปช่วยทั้งแบบขัดห้องน้ำล้างจาน
อืม
ทำทุกอย่างเลยค่ะคือต้องตื่นเช้ามากแบบตีสามแล้วนอนประมาณแบบ เที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ย
เสนอสักสองเรื่อง สักสองเรื่องอ่ะ ชาชา ที่ยังไงลูกเอามีคนเสนอชาชา
ที่ห่างบ้าน
เออ
ต้องไปร้องให้เขาดูเลย
เอา เอาที่อาสา
อาสา
ที่โรงพยาบาล
เออเอาเจน
เจนนะคะจะเป็นเรื่องที่ทำเอ่อความเอื้ออาทรต่อสังคมคือเรื่องของเจนเนี่ยจะเป็นคือเคยไปออกค่ายจิตอาสาที่โรงพยาบาลนะคะ
เงียบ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 ฟังเพื่อนด้วยครับ
ค่ะก็ที่ว่าเรียกว่าเอื้ออาทรของเจนเนี่ยก็คือ เราไปอยู่ที่แผนกฉุกเฉินนะคะซึ่ง แผนแผนกฉุกเฉินเนี่ยก็จะมีเหตุการณ์อุบัติเหตุมีอะไรที่มันแบบ แล้วเหตุการณ์ที่เจนไปเจอก็คือเป็นเด็กอายุเท่าเราเนี่ยแหละค่ะ เขากินยาเกินขนาดเหมือนแบบ จะฆ่าตัวตายอะค่ะเพราะเครียดเรื่องเรียนเรื่องสอบ แล้วพ่อเขาก็อุ้มมาโดยที่มียายแก่ๆค่ะไม่ใส่รองเท้าแล้ววิ่งร้องไห้ตามหลานวิ่งไม่ทัน แล้วพ่อเขาก็พาเข้าห้องฉุกเฉินไปผลปรากฏว่าคือเราเห็นสภาพคือปั๊มหัวใจเราไม่คืน แล้วคนที่เป็นยายคือนั่งเข่าอ่อนแล้วเราทำได้แค่ยืนตอนแรกช็อกอะค่ะยืนมอง ยืนมองแล้วเราทำได้แค่ไปพยุงยายขึ้นมา เราไม่สามารถพูดอะไรได้นะคะว่าคุณยายใจเย็นนะเพราะณเหตุการณ์นั้นนะคะเราไม่สามารถบอกเขาไม่สามารถพูดอะไรได้เลยเพียงแค่เราจับมือเขาค่ะมันเหมือนเป็นการส่งต่อความเอื้ออาทร คืออยู่เป็นกำลังใจให้เขาให้เขาแล้วเขาก็บอกว่าเออเหมือนเราเป็นหลานเขาค่ะแล้วเขาเหมือนรู้แล้วว่าหลานเขาอ่ะคงไม่คืน เขาก็ทำได้แค่ร้องไห้แต่แค่เราสัมผัสมือกันนะคะ
มานะครับ แต่พอเราขึ้นมหาลัยเราต้อง ออกมา เราต้องออกมานะครับออกจากบ้าน ซึ่งพอเรา แล้ว ภาระที่เราทำเนี่ย สิ่งที่เราเคยช่วยงานแม่เนี่ย ตอนนี้เราก็ไม่ได้ทำแล้วใช่ไหมครับ คืองานของแม่ที่จะต้องทำงาน ส่งเงินเลี้ยง ส่งเงินเรา ส่งเงินให้เรามาใช้จ่าย ซึ่งมันก็เป็นงานที่หนักนะครับ แล้วไหนจะ ไหนจะเป็นงานบ้าน ซักผ้า ทำความสะอาด
ตอนตอนนี้แม่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สี่สิบเจ็ดครับ
สี่สิบเจ็ดแล้วนะครับยังแข็งแรงอยู่นะครับนะ
แข็งแรงครับ
ครับเชื่อไหมว่ามีนักศึกษาบางคนเนี่ยนะครับมาอยู่หอพัก แม่มาเยี่ยมเอาของมาจากบ้านหิ้วปุ้ยอะไรมา ไม่ยอมให้แม่ขึ้นหอครับกลัวเพื่อนเห็นแม่ครับ แล้วก็ไม่ยอมให้แม่มาแม่ก็ต้องแอบมาแล้วก็เอาของมาวางไว้ ทุกท่านบางคนครับผมเองผมก็มีแม่ครับอายุแปดสิบสี่ตอนนี้นะครับอยู่ที่ชลบุรีผมก็ห่างแม่เหมือนเธออย่างนี้แหละ นะครับแม่ผมมีลูกหกคนนะครับมีลูกหกคนมีสะใภ้ลูกคนเป็นผู้ชายสามเป็นผู้หญิงสองมีลูกสะใภ้มีเขยมีหลานสิบสองคนมีหลานสะใภ้มีหลานเขยมีเหลนแปดคน นะครับ ตอนนี้อยู่สองคนตายายครับครอบครัวเราใหญ่มากแต่ตอนนี้อยู่สองคน สองคนครับ ผมก็เลย นะครับก็ตอนนี้ก็เอาแม่มาอยู่ <laughs> ไม่ได้เจอนะครับแต่การที่เราอยู่ห่างจากแม่เนี่ยเราทำประโยชน์ได้ไหมครับเราทำเราทำให้แม่มีความสุขได้ไหมครับ ใช่ครับเราทำตัวเป็นเด็กดีแม่ภูมิใจไหมครับ วันที่เรารับปริญญาแม่จะดีใจแค่ไหนครับ วันที่มีเรื่องมีราวต่างๆนักศึกษาไปดื้อไปอะไรก็ไม่ได้เกิดเหตุการณ์อะไรแต่ในนั้นไม่ไม่มีชื่อคุณแม่รู้สึกไงครับ ใช่ไหมครับเราไม่ไปกินเหล้าเราไม่ไปยาเมายาเราไม่ไปนอนดึกเราไม่เราดูแลสุขภาพเราเองทุกครั้งเรากลับไปเราสดใสแม่เป็นไงครับ มีความสุขทุกครั้งที่เรากลับไปแม่หนูเรียนอย่างนี้สนุกจังเลยมีเพื่อนไปอบรมเนี่ยไปอบรมกับเขาสามวันโอ้โหสนุกมากเลยหนูไปเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆฟังด้วยนะ ลองโทรแล้วเล่าอย่างนี้ให้แม่ฟังนะแม่ผมผมไปเรียนนะครับแม่ผมเรียนแค่ปสามเองครับ นะครับเขียนหนังสือกระจุกกระจิกสมัย
เขาไหว้แม่เราก็เออเราต้องไปอยู่ด้านหลังอ่ะเพื่อไปดูเขาเออเนี่ยแม่บางครั้ง เอาไปเขียนเรียงความเรื่องแม่ไปประกวดแล้วก็เขียนนี่แหละเราไปดูอะไรเราไปดูหมาหมามาดูดนมแม่อืมบางครั้งว่าเราไม่เคยได้ดูดนมแม่ได้กินนมแม่ไงใช่ไหม แล้วก็เออ แล้วคราวนี้ ใช่ไหมยายคุณยายที่เป็นคนเลี้ยงเรา เราก็ภูมิใจด้วยเออคุณยายใช่ไหมเพราะว่าเงินเดือนในครอบครัวคือยากจนด้วยเนาะ เงินเดือนที่เดียวนี้คือได้ครอบในครอบครัวคือได้จากอะไรก็คือได้จากเงินผู้สูงอายุ ของคุณตาคุณยายก็แค่รวมกันก็พันสองแล้วก็ เงินของ คนพิการอีกก็คือห้าร้อยรวมกันแค่พันเจ็ดซึ่งใช้ได้ในใช้ในครอบครัวนะใช่ประมาณสี่สี่ห้าคนอ่ะแต่ว่าแกยังคือแกยังทำได้อ่ะเงินแค่จำนวนแค่นี้อ่ะแกก็ยังเลี้ยงดูเราจนโตได้จนได้คือบางบางครั้งเนาะคนที่ในหมู่บ้านเห็นเราแบบนี้เฮ้ยเด็กกำพร้าเออเด็กยากจนอ่ะมันจะมีปัญญามันจะแต่มันก็เสียคนเพราะว่าคนส่วนมากถ้าไม่คือมีไม่มีพ่อมีแม่ใช่ไหมจะโดนคนดูถูกเลยเออแต่แต่บางคนก็มีที่เขาให้กำลังใจเออตั้งใจเรียนนะลูกเออก็คือจากตรงนี้เป็นแรงผลักดันที่ว่าเออฉันอ่ะต้องทำให้ได้ฉันไม่อยากฉันไม่อยากเป็นชาวนาฉันไม่อยากจนอย่างนี้แล้วฉันไม่อยากลำบากอย่างนี้อ่ะอืมเราก็เลยตั้งใจเรียนแล้วก็เพื่อให้เรานั้นได้มีอาชีพได้สร้างฐานะตัวเองแล้วก็ไปพัฒนาดูแลครอบครัวคนข้างหลังคุณตาคุณยายที่เคยเลี้ยงดูเรามาครับขอบคุณครับ
ครับ ชีวิตจริงๆนะครับ อันนี้เป็นชีวิตจริง ชีวิตที่เราพูดถึงกันตั้งแต่เมื่อเช้ามา ผมขออนุญาตไม่ตัดตอนของใครทั้งสิ้นนะครับ เราจะกินข้าวช้านิดหนึ่งนะครับ แต่ผมเชื่อครับว่ามันคุ้มกับเวลาที่เราจะได้ในตอนนี้นะครับ นี่เป็นคนหนึ่งซึ่งนะครับต่อสู้ชีวิตมา แต่เขามีความกตัญญู แล้วก็บอกตอนที่เล่าในกลุ่มเขาบอกด้วยว่าเขาจะกตเวทีอย่างไร จะไปตอบแทนคุณอย่างไร โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนบรรยากาศกันสักนิดหนึ่งนะครับ ต่อไป
Twelve years let me like this drill. I'm trying to get up that great big hill of hope. I reach destination. I realize clearly in new I should need to room is a message, but the hood of mess. For the world you just mess. It's the way come from you, so inside get I take me to back, I got me high, get I trying to time of my life.